สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาตลาด นะ มา มาเดินตลาด เย็น วันแรกที่ถึงเมืองไทยก็เดินตลาดเลยค่ะ พอดี ไส้กรอกก็มีนะคะเพื่อนๆ สะเดาสิบบาทค่ะ ไข่ ส่วน กล้วยค่ะ จานละสิบนะคะเพื่อนๆนี่จานละสิบอุ้ยถั่ว ถั่วขายไงคะ
ถั่วสิบบาทค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวซื้อถั่วแป๊บหนึ่งอยากกินขนมจีน นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ได้รวมได้เลยค่ะสามอย่างสิบบาทเลยค่ะ
อันนี้สามอย่างสิบนะคะเพื่อนๆ สามอย่าง
เป็นกำรวมได้เลยนะคะสามอย่างสิบบาทเลย เลือกได้รวมได้เลยจ้า
ฝั่งนี้ก็ โอ้ ตลาด
สิบบาทเลยค่ะเลือกเลยจ้า ถุงละสิบจานละสิบเลยค่ะ ไปผักแถวนี้รวมได้นะคะถ้าใช้ไม่เยอะ
กำสิบ ปลาทูค่ะเข่งละยี่สิบ เข่งละสามสิบก็มีนะคะ เดี๋ยวเดินไปทางนู้นดีกว่า ร้อนโอ้ผักบุ้ง บุ้งสวยมากผักบุ้งสามกำสิบค่ะ
สิบบาท
สามบาทนี้จ้า หอยนางรมดอง กระถิน นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปข้างหน้าก่อน ข้าวโพด
ก็นั่งวินมาจุฬารัตน์เก้าแล้วก็เดินเข้า
นี่ไง มาแล้วปลาเผา ข้าว ยี่สิบห้าบาทว้าว
เริ่มเลยครับ
อันนี้จานหนึ่งมีข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวร้านเนี่ยครับข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ย
ขายปลาจะไม่ขายข้าวเหนียว
เขามีคนขายข้าวเหนียวอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ แป๊บ ไปตรง หอยนางรมขายไงคะ ผมไม่อยู่ตอนนี้ มีข้าวเหนียวไหมคะ ขายขายข้าวเหนียวเปล่าๆไหมคะ ถุงเท่าไหร่คะพี่
Wanneer ga je daar allemaal weg? Terug?
In hotel
Echt waar?
อ่า เออ ขอสองถุงค่ะพี่ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆฝั่งนี้ก็ขาย เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆปลาหมึก ไก่ วิลเลียดีป๊อป เนี่ย อุ้ยบ้านเรา ของถูกค่ะ โอ้ อุ้ยสวยทั้งนั้นเลย สวยทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆไปกันต่อ ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ โอ้ปลา ขอบคุณค่ะปลาก็สดนะคะเพื่อนๆพ่อค้าก็ใจดี
ถ่ายคนขายได้ไหม
เอาถ่ายคนขายด้วยอ่ะคนขาย
สวัสดีครับครับ
<laughs> ลุงฮันตลกว่ะ อันนี้ขายน้ำปั่นนะคะ โอ้ยนี่ก็ขายขายอะไร ขายส้มตำแน่เลย อันนี้ขายส้มตำใช่ไหมพี่
ค่ะ
นี่ตำอะไรมั่งคะ
มีตำปูปลาร้าตำป่าตำซั่วตำไทย
อ๋อที่เห็นนั่นใช่ไหมคะ
จ้า
เอาตำอะไรดี เอาตำ เอาส้มตำค่ะ
ค่ะเผ็ดไหม
เอาเผ็ดเผ็ด เอาแบบเผ็ดเผ็ดขอ ขอดู ขอดูตำหน่อยนะ
จ้า
ถ่ายรูปหน่อยนะ ถ่ายวิดีโอ
ดูเลยในครก
ฮะ
ดูเลย
เอาเผ็ดอีกค่ะพี่
เผ็ดอีกนะ
เออแต่ว่าถ่ายถ่ายวิดีโอไปลง YouTube เฉย
อ๋อ
Spicy.
เผ็ดนะ
เผ็ดไหมอ่ะ
เผ็ด
เราชอบกินเผ็ดๆนะ
ใช่
ส้มตำปูปลาร้าแบบเผ็ดๆ เดี๋ยวไปถ่ายข้างในดีกว่า
อืมมาเลยมาเลย
แม่ค้าใจดีค่ะ ดูหน้าตาแม่ค้า
จ้า
อันนี้วัดอะไรคะพี่ เอ้ยไอตลาดอะไรคะ
อันนี้ตลาด ตลาดวัด ตรงนี้เขาเรียกตลาดวัดจิตคลองถมตลาดวัดกิ่งก็ได้แต่ตรงวัดนู้นเขาเรียกวัดกิ่งแก้ว
ก็ ตลาด ตลาดวัดกิ่ง
อืมวัดกิ่ง
อ๋อ เราเรียกเอาเราคิดว่าคิดว่าวัดจิก เราก็บอกแท็กซี่พี่คะ ไปตลาดวัดจิก <laughs> เพื่อนๆค่ะนี่ตลาดวัดกิ่งแก้ว
วัดกิ่งกอไก่นะ กิ่ง ใช่
จ้ะพี่จัดไปค่ะ
อันนี้แฟนเหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้วแฟนต่างประเทศ
ค่ะ
น่ารักอ่ะ
ขอบคุณค่ะ And you so cutie.
Spicy.
ฟังไม่รู้เรื่อง
Spicy,
เผ็ดมากๆ
เผ็ดมาก
เออ เผ็ดมาก
เผ็ด
อะไรฮะ <laughs> ฟ้องฟ้องตลอดเจอใครก็ฟ้องตลอด
เออ น่ารักดีอะพี่เขาอะ
ขอบคุณค่ะ
อัธยาศัยดีเนาะร่าเริงอะ
ค่ะ
โอ้ใช่
โอเคค่ะพี่หนูชอบดูการตำส้มตำ ชอบถ่ายรูป
เออ
ชอบถ่ายวิดีโอ
ถ้าจะเผ็ดมากเลย
ขนมจีนเหลือแค่เนี้ย
อื้อหือน้ำจีนหมด
ได้
ตายเลยมาชิมก็ได้ เป็นคนที่ไหนคะเนี่ย
สุรินทร์
First pay, hè?
<laughs> เผ็ดไหม น้ำตาลอีกไหมหรือพอแล้ว
เอาน้ำตาลอีกหน่อยเอา เอา เอามะนาวอีกนิดแล้วใส่น้ำปลาอีกหน่อย
อ่า ได้อย่างละหน่อยเลย
ใส่ใส่พริกอีกหน่อย
โอ้
<laughs> อ้าว
มีพริก
ใส่หมดเลย
มีแถมพริกด้วยใช่ไหม
อืม
ได้ไม่เป็นไร พอเนาะ
พอค่ะ
ใส่ให้อีกหน่อยเดี๋ยวเผ็ดไป
แม่ค้าห่วงเรา
อืม
อืมแม่ค้าห่วงเราแม่ค้ารู้รสชาติของพริก
เผ็ดสะใจ อร่อยเผ็ด
Ahoy, mak mak.
อาเผ็ด
Ahoy, mak mak.
ว้า <laughs> อ๋อแฟนไม่กินเผ็ดใช่ป่ะ
เขาไม่กินเขากินได้แต่ก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่เขาไม่กินอะไรแบบนี้เหมือนหนูอะ
เออ ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องใส่พริกไงใส่ทีหลัง
ไม่ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันต่อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆยำหอยก็มีนะคะ
กุ้งเบิดเหรอ
ยำหอยเชอรี่ก็มี ไปซื้อขนมจีนกันค่ะลุยขนมจีนโอ้กินยำปูม้ากันไหม ยำหอยนางรมก็มี ยำปูม้าขอโทษนะคะ ยำปูม้ายำยำ ยำปูม้า
ค่ะเล็กใหญ่ดีจ้าหกสิบแปดสิบ
สดสด เอาไปสิบก็ได้ค่ะขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ วิสเตอร์
แปดสิบเนาะ
เอาไปสิบค่ะเอาสดสดหน่อยนะคะ เดี๋ยวดู แม่ค้าทำต่อ เดี๋ยวดูตอนยำดีกว่าเนาะเดี๋ยวค่อยดูตอนยำเผ็ดเอาเผ็ดมากๆเลยค่ะพี่ มาดูค่ะเพื่อนๆมาดู <laughs> มาดูมาตลาดอุดหนุนคุณป้าได้นะ คุณป้าอยู่ตลาดวัดกิ่งแก้วใช่ไหมคะ ตลาดวัดกิ่งใช่ไหมคะตลาดวัดกิ่งค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้เราเราพูดผิดนะเราว่าตลาดวัดจิก <laughs> เราเราหูเพี้ยน <laughs> เราเอาชุดใหญ่แปดสิบบาทนะคะเพื่อนๆชุดเล็กหกสิบบาทใช่ไหมคะ จะเดินไปซื้อขนมจีน แซ่บอีหลีเด้อ เสร็จแล้วค่ะ หนูไม่เอาถั่วเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ไป แค่อันนี้ก็ไม่เอา <laughs> เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆไปกินกันต่อ วันนี้เยอะเอต้นก่อน เอ้ค่ะไก่เอาฟอขบักกันไปเลยที่เป็นขบักกันอ๋อเดี๋ยวการเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวไปกันต่อนะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ ไปนี่กันต่อ มะม่วงอู้ห้ามบีบ
ไปสิแล้วก็กลับมา
ไปกันต่อค่ะ
สิบในสิบบาทนั้นยี่สิบ
เอาเอาอันหนึ่งค่ะพี่ ยา kein Problem ยา ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะใส่นิดเดียว
พอไหมคะ พอไหม
โรยโรยอีกนิดนึง ถังแตกค่ะเพื่อน
อะไรดีจ๊ะ เลือกก่อนได้เลยค่ะ สิบบาท
คุณค่ะขนมครกก็มีนี่ น้ำปลาน้ำพริก ฮะลุงฮันกินตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ผัก มันก็มี สิบบาทค่ะ น้ำปลาร้ายี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ ไปกันต่อเด้อ ปลาส้มก็มีค่ะเพื่อนๆอุ้ยปลาส้มตัวเท่าไหร่เนี่ย ไปกันต่ออ๋อยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวเรามากินอันนี้กันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเดินตลาดมันอยู่ใกล้ตลาดกินกับลุงฮันกัน
สวัสดีครับ
อย่า